เกิดเหตุสลดช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับทหารไทยเหยียบกับระเบิดที่ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นรอบที่2แล้วและครั้งนี้ทำให้มีทหารได้รับบาดเจ็บถึง5นายหนึ่งในนั้นขาขาดทางกองทัพบกบอกว่าพร้อมตอบโต้ทันทีครับ กองทัพบกเปิดเผยว่าเมื่อเวลาประมาณ 16:55 น.นะครับกำลังพลชุดลาดตระเวนกองพันทหารราบที่14เหยียบทุ่นระเบิดบริเวณห้วยบอนช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งนี้ทำให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บรวมทั้งสิ้น5นายโดย1นายขาขวาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับและมี4นายที่อาการแน่นหน้าอกหูอื้อจากแรงระเบิดที่เกิดขึ้น โดยในวันพรุ่งนี้ผู้บัญชาการทหารบกจะลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ ด้านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2เปิดเผยว่ากองทัพภาคที่2ยกระดับการตอบโต้กัมพูชาโดยปิดด่านช่องอานม้าช่องสงำช่องจอมช่องสายตะกูพร้อมปิดปราสาทตาเมือนทมและปราสาทตาควายเพื่อเป็นการตอบโต้และเตรียมพร้อมจะปฏิบัติตามแผนจักรพงษ์ภูวนาถทันที ขณะที่ฝั่งรัฐบาลได้เรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชากลับประเทศไทยและส่งเอกอัครราชทูตกัมพูชาที่อยู่ประเทศไทยกลับประเทศทันทีนะครับ รวมทั้งจะลดระดับความสัมพันธ์เพิ่มเติมด้วย ด้านพลตรีวันชนะสวัสดีในฐานะรองโฆษกกองทัพไทยเปิดชื่อนายทหารกัมพูชาที่เกี่ยวข้องกับเหตุวางทุ่นระเบิดคือพลตรีชุนโซพอลและพลโทลำโซเคนเป็นหน่วยที่เกี่ยวข้องกับการวางระเบิดยืนยันว่าทุ่นระเบิดอยู่ในดินแดนไทยเนื่องจากกัมพูชายอมรับว่าล้ำแนวไทยมีการกลบคูเล็ตและก็ถอยออกจากแนวแสดงให้เห็นว่ากัมพูชานั้นจำนนต่อหลักฐานบนแผนที่ครับ
พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ 2025 สดๆ จากอเมริกา กับ 4 ทีมดังจากอังกฤษไม่พลาดทุกความมันในราคา 299 บาทต่อเดือน รายปีเพียง 2,999 บาท Mono Max Streaming ที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป